เดินทางไป ALOR SETAR You can speak English? ไม่มีแพลตฟอร์ม เก้าสี่สามศูนย์สี่เนาะไม่ค่อยขายแล้วอ่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สอนมาลายู Hi ทุกคนวันนี้เราจะเดินทางไป ALOR SETAR ด้วยกับ รถไฟนั่นเองตอนนี้เราอยู่ที่สถานีปาดังเบซาร์รถไฟปาดังเบซาร์ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วไปที่มาเลเซียแล้วก็เราจากที่ตั๋วที่ที่สถานีที่นั่นไป ALOR SETAR เดี๋ยวจะมาดูว่าจะสำเร็จไหมเพราะว่ารอบนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาคนเดียวแล้วก็เราก็ไม่เคยไป แต่ว่าก็คือเราเคยไปเคยไปเคยคิดที่แล้วเคยไปแล้วแต่ว่าคือถ้าไปคนเดียวเนี้ยไม่เคยไปแล้วก็กับรถไฟอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เคยไปเพราะรอบที่แล้วก็แบบครูไงก็เลยง่ายแล้วก็สะดวกแต่ว่ารอบนี้แบบไปคนเดียวก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยเป็นครั้งแรกที่แบบว่า เอ่อเดินทางคนเดียวมั้งอย่างเงี้ยก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยไปดูกันสู้ๆตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน นี่ทุกคนเราก็ได้อันนี้มาแล้วเป็นตั๋วรถไฟเรียบร้อยเราไปซื้อตั๋วมาแล้วเมื่อกี้อันนี้ก็คือไปจาก เอ่อ ปะดังเนี่ยก็คือไปที่มาเลแหละใช่ไหมรู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้ราคาตั๋วยี่สิบห้าบาทติ้งนองยี่สิบห้าบาทเราเช็คไปก่อนค่าตั๋วทุกคน แล้วเราจะมาดูว่าคำนวณแบบทริปทั้งทริปนี้เรา แบบ เอ่อการเดินทางกี่บาทแล้วก็ค่าอาหารการกินของเรากี่บาทเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปดูกันเลยแล้วก็ตอนนี้รอรถไฟมารถไฟเนี่ยจะออกตีเก้าสามสิบเจ็ด นะครับทุกคนแล้วก็อ้าวไม่ใช่ จะอ๋อใช่ถูกต้องออกตีเก้าสามสิบเจ็ดแล้วก็ถึงตีเก้าสี่สิบเพราะว่ามันอยู่ไม่ใกล้มันอยู่แค่นั้นเองแต่ว่ามันก็ใช้เวลานิดนึงนั่นแหละทุกคนนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยไปกันเลยเราจะรอรถไฟกัน และทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในรถไฟแล้วนี่ไง เราขึ้นมาอยู่รถไฟแล้วแล้วก็เมื่อกี้รอรถไฟจอดใช่ไหมเราก็เลยงงๆนิดนึงคือปกติไม่ค่อยไม่เคยนั่งรถไฟไงแล้วเมื่อกี้พอ รถไฟจอดปุ๊บเราก็ไม่แน่ใจว่าเออใช่ขบวนที่เราไปหรือเปล่าพี่เขาก็เลยมาถามว่าอ๋อน้องใช่ไหมไปไหมนั่นก็อ๋อใช่ครับอ๋อมีขบวนนี้เลยรถไฟก็จะออกแล้ว โอเคโอเคก็เลยขึ้นมาดีนะเมื่อกี้ก็เกือบจะตกละเกือบจะตกตกรถละเกือบจะตกรถไฟละขบวนนี้แหละ ทุกคนแล้วก็เอ่อลงจากรถไฟแล้วเรียบร้อยก็คือนั่นไงรถไฟที่เราลงเห็นไหมรถไฟแล้วก็ตรงนู้นที่จอบพาสปอร์ตแล้วก็ border ก็คือเมื่อกี้อะเราเดินทางมาจากตรงนู้นคือแป๊บเดียวมากสองถึงสามนาทีอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้กัน แล้วก็พอเดินทางมาจากนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ถ้าใครจะมาเนาะคือแบบง่ายมากเขาก็จะมีพี่พนักงานแบบยืนแบบเนี่ยบอกทางอยู่ว่าเนี่ยมาทางนี้นะจะพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นก็ผ่านมาเรียบร้อยเมื่อกี้ก็ขึ้นมาทางนู้นก็เดินตามทางขึ้นมาแล้วก็มันจะมีทางออกมาตรงนี้ แล้วก็เดินทางไปตรงนู้นเลยนู่นไงแล้วก็จะเดินทางไปตรงนู้นเลย แล้วก็จะไปเรียก Grab เพื่อที่จะไปต่อที่สถานีรถไฟเพื่อต่อสถานีรถไฟ อืมฮึอ๋อแล้วก็เมื่อกี้ที่เหมือนกับว่าเขาจะถามด้วยว่าเออเนี่ย เรามาทำอะไรแบบ เราเราอ๋อไม่ใช่สิเขาถามว่า where are you going แล้วก็แบบเราก็ว่าเออเราเราจะไป ALOR SETAR วันนี้ แล้วก็เขาว่ามาคนเดียวเหรอ แล้วก็อ่าใช่ครับมาคนเดียว I'm alone just แล้วก็ถามว่ามากี่วันแล้วก็เออมามาแค่วันเดียว one day trip อย่างเงี้ยอืมแล้วก็เขาถามอะไรเมื่อกี้ อืม are you you can speak English ใช่ อันนี้จำได้เขาถามประโยคแรกเลยเขาถามประโยคแรกเลยอันนี้แล้วก็โอเค I can speak อ่านี่แหละสำหรับทริปนี้ one day trip ก็จะงัด skill พูดอังกฤษแบบอ่า snake snake fish fish มาเลยงูปลาปลามาแน่ ไปเดี๋ยวเราใกล้ถึงนู่นละ ครับทุกคนเราก็ได้ Grab แล้วแล้วก็ขออนุญาตขออัดคลิปวิดีโอบนรถนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็กำลังไปที่เอ่อสถานีรถไฟก็คือเมื่อกี้เราไปรอที่ตรงนู้นใช่ไหมก็คือที่ทุกคนเห็นนะที่เราเดินมาใช่ไหมก็คือเดินมาตามทางเลย แล้วก็ลงมามันก็มีทางทางตามก็คือมีอยู่ทางเดียวมันให้เดินแค่ทางเดียวพอออกมาจากเดินตามทางปุ๊บพอออกจากประตูปุ๊บแล้วก็จะมีคนแบบที่แบบว่าเหมือนกับเขา อืมรับส่งอ่ะใช่ไหมตรงนั้นแต่ว่าแนะนำให้เรียก Grab ดีกว่า ก็คือไม่ไม่ใช่เราแนะนำหรอกคุณครูคุณครูแนะนำมา อันนี้ก็คือทั้งทริปนี้ก็คือถามคุณครูหมดเลยทั้งทริปนี้ต้องบอกว่าถามคุณครูหมดเลยต้องบอกว่าต้องยกเครดิตให้คุณครูหนิงหนิงคุณหนิงหนิงพี่หนิงหนิงของเราเลยก็คือเป็นคนแนะนำมาทั้งหมดเลยก็ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปที่สถานีรถไฟปาดังนะทุกคนแล้วก็จะต่อไปที่ ALOR SETAR ซึ่ง
อันนี้ทุกคนเราก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็สแกน แล้วก็เราจะลงไปที่แพลตฟอร์ม สอง ไม่มีแพลตฟอร์ม เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ เนาะแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีที่นี่ไม่มีเราจะทุกคนนี่ไง แล้วก็จะเขียนว่าปาดัง to ALOR SETAR เราจะไป ALOR SETAR กัน เนี่ยพูดรอบที่ร้านแล้วมั้ง ALOR SETAR เนี่ยก็ คือเมื่อกี้ไปซื้อ ticket ใช่ไหมไปซื้อตั๋ว มันก็แอบออกแนวแบบ เออ ก็ยาก ไม่ไม่ไม่ยาก แต่เรามาครั้งแรกไงนี่ไงอู้ แพลตฟอร์ม ทู นี่ไงเราถึงแล้วแพลตฟอร์ม ทู เราก็จะแค่รอรถไฟมานะครับทุกคนตอนนี้ก็ทุกคนที่มาที่นี่ก็คือมารอรถไฟกัน วันนี้เราก็ขึ้นอยู่บนรถไฟแล้วเรียบร้อยก็คือเราประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วก็รถไฟก็มาเป็นที่เรียบร้อย ปุ๊ตอนนี้กำลังจะไปแล้วดีมากรถไฟแบบดีมากมีแอร์มีอะไรครบเลย
Tuan-tuan dan puan-puan.
ได้ยินไหม
Kerana menggunakan perkhidmatan K T M Komuter.
ดีมากดี มากเราขึ้นแต่แบบอาจจะดูวุ่นวายครั้งแรกนะมันก็วุ่นวายหน่อยๆถือว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้อาจจะไม่ได้ถ่ายวิวมาเยอะแยะเพราะว่าแบบบางทีคือเรากลัวตกกลัวพลาดกลัวอะไรคือกลัวหลายอย่างมากก็จะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
Welcome aboard, ladies and gentlemen.
เราไม่อยากติดที่มาเลย เราอยากกลับบ้านอยู่โอเคเอาไว้ถ้ามีรอบสองถ้าเรามารอบสองเมื่อไหร่สัญญาว่าเราจะมือโปรมากขึ้นนะโอเคตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตรงไปที่ ALOR SETAR แล้วก็ไปอามาเซ็นทรัลเหมือนเดิมก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกบันทึกไว้ในคลิปนี้ก็แล้วกัน คนตอนนี้เราก็ถึงที่สถานี ALOR SETAR เรียบร้อยแล้วนี่ไง We are here in ALOR SETAR แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียก Grab อีกเพื่อที่จะไปที่อามันเซ็นทรัลนั่นเอง เราต้องลงไปด้านล่างไหมหรือว่าเราไปเรียก Grab ดีกว่าแล้วก็ลงไปอามันเซ็นทรัลนี่กำลังลงลิฟต์ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดแล้วเกือบละก็คือเกิดรู้ว่าทางออกตรงนี้ทางออกนี้นะขอบคุณอาจารย์ที่สอนมาลายูทำให้เราได้รู้อะไรเล็กน้อยๆถ้าไม่อ่านป้ายก็คงไม่รู้ว่านี่คือทางออกเออฉันเกือบไปผิดอ่ะก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นทางออกจะไปลงลิฟต์ลิฟต์มันคือยังไงนะไม่รู้ลิฟต์มันลงแล้วมันขึ้นอ๋อใช่ถูกต้องลิฟต์มันก็ขึ้นมาแต่ว่าเราแค่ก็เหมือนกันงงมากชีวิตอ่ะนี่ไงแต่แน่แน่อู้เกือบแล้วไหมล่ะเราก็คือเดินขึ้นลงก็ได้อ่ะที่จริงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะยังไงดีลงไปต่อนะครับทุกคนก็ลงมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปสแกนออกตรงนี้เลยก็คือต้องใช้ตั๋วตั๋วรถไฟอยู่ไหนห้ามหายเด้อนี่ไงต้องใช้ตั๋วรถไฟนี้ก็คือมาสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะไปสแกน พวกเธอคือแบบ อะไรแบบนี้ใช่ไหมอะไรเดินมาจากสถานีเนี่ยก็จะมีเดินตามทางมาเรื่อยๆก็คือคนอื่นอ่ะใช่ไหมเขาก็เรียก Grab ไปรับเรียก Grab รับ Grab ก็มารถ Grab ก็มาฟิวฟิวฟิวสรุปของอเล็กอ่ะอเล็กไม่ได้สมัครโรมมิ่งมาอเล็กไม่ได้สมัครเน็ตมาหรือว่าซื้อซิมใดๆก็ตามไม่ได้สมัครก็เลยไม่มีเน็ตเรียก Grab ไง สรุปก็ต้องเดินมาตรงนี้ก็คือศึกษามาบ้างนิดหน่อย เดินมาตรงนี้ที่ห้างสีเหลืองเขาบอกว่ามี Wi-Fi ฟรีอยู่ เราก็จะมาที่ห้างสีเหลืองนี้ เพื่อที่จะมา ใช้ Wi-Fi แล้วก็เรียก Grab ให้มารับ ซึ่ง อ่ามันก็เหนื่อยหน่อยแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเค ชิลๆไม่ได้อะไรมาก แต่ถ้าคนไม่อยากเหนื่อยก็แนะนำว่าให้สมัครเน็ตหรือโรมมิ่งหรือซื้อซิมอะไรใดๆก็ตามมานะจ๊ะทุกคนแนะนำนะจ๊ะถ้าไม่อยากเหนื่อย หอบแบบนี้ โอเคไป เดี๋ยวจะไปกันก่อน ไปกันต่อ เหนื่อยมากจริงๆ สรุปอย่าหาทำอย่าหาทำมาใช้ Wi-Fi ที่นี่เพราะ Wi-Fi ที่นี่ใช้ไม่ได้ Wi-Fi ที่นี่มันใช้กับเอ่อของพนักงานเท่านั้น แล้วคือตอนนี้อ่ะคืออ่ารู้ไงรถเรามาแล้ว เราจะไปเก็บรถกัน คือเนี่ยเรียก Grab ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง อ๋อ sorry อ่า yes of course ก็คือเมื่อกี้ Wi-Fi ที่นั่นก็คือใช้ไม่ได้ มันใช้เฉพาะเอ่อของพนักงานเท่านั้น มันต้องลงชื่อลงทะเบียนอะไรอ่ะ ก็คือแบบแนะนำว่าให้สมัคร roaming หรือว่าอะไรต่างๆมาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ชัวร์กว่าอย่างเงี้ย อย่าแบบเล่นเสี่ยงแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เพราะเมื่อกี้ แบบ ต้องบอกว่าเป็น luck จริงๆ good luck ของเราจริงๆ เพราะว่ามัน คือแบบ ไปขอ Wi-Fi เขาอย่างเงี้ยว่า แล้วก็เขาก็แบบโอเคได้เขาก็แบบเห็นใจเราที่ว่าเออแล้วก็เพราะว่าเราแบบเราขอ Wi-Fi เพื่อจะเรียก Grab มาอย่างเงี้ย คือแบบยังดีที่แบบเรายังได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนจำไว้เลยว่าสมัครมาดีกว่า มันชัวร์กว่า คือแบบเอาให้ชัวร์เลยอะเอาให้แบบมั่นใจว่าเออมันมีเลยอะแล้วทุกคนก็ เนี่ยได้มีได้รู้ประสบการณ์แล้วแล้วก็ได้มาบอกแล้วถ้าจะมาเออแบบโอเคกว่าเงี้ยแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Aman Central ก็ ไปตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องกลับให้ทันอีก ตอนนี้ เนี่ย เวลาอ๋อไม่ไม่รู้ เวลาที่เท่าไหร่ประมาณหนึ่งห้าสี่ของกัวลาลัมเปอร์ก็คือที่นี่ก็คือมาเลเซีย แล้วก็ที่ไทยก็คือสิบสองห้าสี่ก็คือที่นี่อ่ะเวลาเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมง อืม ก็คือสู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย นี่นะครับทุกคนเราถึงที่อามาเซ็นทรัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราคือจะเข้าทางนี้ สวยมากเขาทำสวยมาก แต่ว่าเราต้องรีบไปหน่อย ตอนนี้ตอนแรกกะว่าจะมากินข้าวที่อามาเซ็นทรัลด้านล่างที่เราไปกินกันคลิปหนูน่ะใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้คือเรามาช้าแล้วทริปนี้เรามาช้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปกินเอ่ออันนี้อย่างเดียว อะไรอ่ะ ชาไข่มุก เราจะกินชาไข่มุกอย่างเดียว ที่เราเคยไปตรงนั้น จะซอรี่ชาไข่มุก แล้วก็เราก็จะไปสองสองจุดสี่ไหม ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรอ่ะ Eco Shop ใช่ชื่อ Eco Shop ด้วย แล้วก็ไปกินไอศกรีมที่นู่น เอ๊ะหรือว่าเราจะกินข้าวที่นี่ดี มีเวลาเหลือไหม ถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะกินข้าวที่นี่ด้วย แต่มันนานไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็ได้อยู่แหละมั้งเนาะ ได้ไหม ไม่ดีกว่า ไม่กินข้าวดีกว่า เรากินแค่ชาไข่มุกมาแหละ เนี่ย ตอนนี้เราจะมาสั่งน้ำกันดีกว่า นี่ไง ร้านดีร้านเดิม ก็คือติดใจรสชาติมากตอนนั้นเรามาสั่งน้ำ เราต้องเริ่มจากทางไหนนะ ทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ทางนู้น ทางนู้น Order here this one เราจะสั่งเมนู ซี ทู ก็คือ brown sugar bubble tea แล้วสั่ง ซี วัน ก็คือคลาสปกติแล้วอันนี้เป็นชานม brown sugar ก็คือ ห้าจุดห้า เหรียญ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาสั่ง ซี ทู บ้าง เปลี่ยนเปลี่ยน โอเค can I can I order C two this one brown sugar bubble tea yes of course อันนี้เรารอรับออเดอร์ This one Thank you นี่นะครับเราก็ได้ออเดอร์เรามาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเป็นใบเสร็จรับออเดอร์แล้วก็ อันนี้นะครับทุกคนเราได้มาแล้ว อืมโคตรจะดีโคตรจะเลิศโคตรจะปึ้งโคตรจะโคตรจะของที่สุด แล้วก็นี่เราถึงรถอัดแล้วอาจจะไปซื้อกัน
อันนี้เราเจอแล้ว เราก็ก็จะเป็นขวดแบบนี้ ก็จะเอาขวดนี้เลย ไป เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินแล้วก็ที่ต่อไปก็จะไป สองจุดสี่ ก็คือ Eco Shop แล้วก็ก็จะไปกินไอศกรีมที่นั่นที่รอบที่แล้วมาแล้วก็หมดอ่ะเสียดายก็จะไปกินแต่เดี๋ยว ไปกันเลย ทุกคนเห็นหอคอยปะนั่นไงหอคอยนั่นแหละนั่นแหละหอคอยนั่นแหละที่เรามารอบที่แล้ว ก็คือรอบที่แล้วยังไม่ได้ขึ้น รอบนี้ว่าจะขึ้นก็ไม่น่าจะได้ขึ้น เพราะว่า เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดแล้ว เราต้องรีบแล้ว เราอยากกลับบ้านแล้ว เออมาก็เออมาให้ถึงอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกแน่รอบนี้แค่ครั้งแรกให้แบบ ให้รู้แบบจับ ถูกแบบ เออเออแบบอ่าให้รู้จุดก่อนอย่างนี้ ว่าเออเราควรยังไงยังไงใช่ไหม รอบหน้าเจอกันใหม่ รอบหน้าเจอกันใหม่ เจอแน่ เนี่ย เล่นสหอบเลยเดิน แล้วทาง ทางข้ามถนนอยู่ไหนแล้ว นี่ไง ไปเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไป ตรงโน้น น้ำนี่อร่อยมากที่นี่แค่สิบกว่าบาทสิบแปดบาทประมาณอ่ะตีกลมๆมายี่สิบอ่ะ แล้วก็ และก็อันนี้ น้ำโค้กเจอเจอ และก็อันนี้ อันนี้ป๊าป๊าชอบกิน คุณพ่อชอบกิน โอ้ อันนี้สักหนึ่งแมท เออนี่ไง เอาฝรั่งนี้แบบแถวบ้านไม่ค่อยขายแล้วอะแต่มันอร่อย จัดเป็นหนึ่ง อันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้เอานี้มาแล้วเรียบร้อย โอเคเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้แล้วแรกก็ เสียดายไอศครีมที่ plan ไว้ ก็ไม่ได้กินอีกแล้ว เพราะว่าซื้อเพลิน <laughs> หยิบเพลินเลย พอ สองจุดสี่ ปุ๊บ หยิบเพลินเลย นะจ๊ะทุกคนหยิบเพลินเลยก็อดกินไอศครีมไม่เป็นไรรอบหน้ามาเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้มากินอีกก็แล้วกัน รอบหน้ายังมีอย่าไป อย่าไปห่วงอะไรเลยนะจ๊ะทุกคนก็ เดี๋ยวกลับบ้านละ เดี๋ยวเรียก Grab นั่งรถไฟอะไรกลับบ้าน จะกิบจะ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 ปิดคลิปเลยดีไหมอ่ะ ปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะอืมแค่นี้แหละ ก็สำหรับทริปนี้ โอเค เพราะว่า จะถ่ายรู้สึกว่าลำบากแล้ว มันก็ เนี่ยมันเข็ดละ มันหนักละ ก็ปิดคลิปเลยดีกว่าทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายที่ Eco Shop นะทุกคนนี้เลยนี่ของถูกเยอะมากบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ